ตายแล้วน้องเป็นมนุษย์ร่องโลกเทวดาป้าขึ้นวันเอาว่าไป ตอนนี้น้องมันพูดนั้นคนอื่นแหละไม่ไม่ได้ยิน แลก็ไม่เห็นผมพูดไม่มีใครได้ยินไม่มีใครมองเห็นครับ แล้วนี่หมาหรือยืนอยู่เนี่ยอ่าแล้วมึงแหละที่มาหลงหลง ไอ้พี่นี่กำบายได้แล้วอะ ผมถามว่าพี่ชายผมหายไปไหนหรือยังไงก็ทิ้งผมเหรอ คือพี่ชายน้องมันกล้าน้องว่าแกเลวอย่าไปออกชื่อหยุดนะนุ้ยอย่าพูดว่าพี่ผมเลวทีหลังอย่าพูดแลกบังที่ไอ้เหี้ยแม่ ทำใจได้ลงบนกูไหม ผมบอกกี่ครั้งว่าอย่าไปว่าพี่ชายของผมคุณมีหลักฐานอะไรว่าพี่ผมเลวอะ แล้วกล้าน้องอะฆ่าแล้วผมยืนอยู่ยังไง งานแรกไงจริงจัดแหมในแล้วกูจัดได้ตายหรอเดี๋ยว กระต้อยตากระแบกไม่รอดแล้ว นี่แหละคนโบ คนเรานี่เดินไปหน้าจริงเดียวก็ต้องพูดได้โรเอโรพ้น องค์ใจครับ องค์ใจกว้างให้จบเสียก่อนอีกโกรธอีกเกลียดกับผมไม่ว่าพูดไปติดๆผมก็จะฟัง ไอ้เรื่องมันจะแต่จะจริงคือคนเราในบางสิ่งบางอย่างเราไม่มีเหตุผลผมกับนู่นหน่วยจากวัดโผล่ลอมพร้อมกับองค์ชายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ฮะท่านี้มาถึงระหว่างทางองค์ชายได้นอนพักผ่อนในป่าแล้วก็ยักษ์ชาตั้งมันเป็นยักษ์ป่าบังคับองค์ชายให้เป็นผู้แล้วก็แยงจริงแล้วก็ได้ยักษ์ไปโอ้องค์ชายวยราชไปตกอยู่ในอ้อมแขนของยักษ์ครับ ครับผมมันนี่กลับนครโคตัมพีแล้วก็เดินมาที่ใต้ร่มไทรนี้ มาตึงปอบซบซบหนึ่งจำไม่ได้แล้วซบนั้นนั้นแต่สักผักนึงกับว่ามันเกี้ยวมดกับมันเกี้ยวแล้วอู้ฮือเมื่อกับมันเกิดบันดาลว่ามันเป็นไอ้ได้ก็ไม่ทราบก็มีภาพปรากฏเรื่องเรื่องขึ้นมาฐานบอกว่าฐานเวทสนุกกัน บอกว่าน้องนี่เจอหนูชาติแล้วสวรรค์ของไอ้ก้องสำคัญมาเจียงหวานั้นเรื่องเหลา โอ้คราวนี้เองคราวนี้บอกว่าผีหนูทริสนั้นได้ทำลายน้องเพื่อต้องการของดีแล้วก็ต่อจากนั้นก็เราเบาวิวถ้าว่าเหมือนควันแล้วไปอยู่น้อยไปพบใครก็ไม่รู้แต่ฐานบอกว่าฐานองค์อมรินทราเหมือนกับตายลืมไปนะเราก็นี่ แล้วบอกว่าน้องนี่จะเป็นมนุษย์ร่องโลกแล้วก็ปืนขึ้นมาแล้วก็ไอ้ป้อมกับไอ้หนุ่ยนี้ได้ยินเสียงและได้มองเห็นเป็นการได้รับพรจากสวรรค์แต่จริงอาสาบขอบใจนะเท่งนะนี่พูดอย่างนี้พอฟังกันรู้เรื่อง หมูตัวเดียวแต่มแกงคนน้นกันได้เหลือ ของเรามิ่นเคยย่อไม่ดีไหนแต่ก็มาเลือด ก็มันต้องโหลจากพูดเลยพูดไม่มีเหตุผลนี่ ไม่ดีนะกูไม่ดีนะไม่ดี ตั้มไปตาตั้มช่วยตายมันได้ดีแล้วอืม นั้นผมจะต้องกลับนครนะเท่งนะกับพระองค์ลงเสด็จไปแลกเราก็มองก็ต้องอยู่เคียงคูเพื่อว่าจะรับชายและพระองค์จะได้ช่วยองค์ชายวยราชต่อไปจะมีหูติบตาติบเออมันแปลก แต่ฉันเข้านครคนมองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงจริงๆก็เป็นมนุษย์ร่องโลกเลยครับไอ้ตอนนี้ผมกับหนุ่ยนี่ให้ข้อคิดให้ได้ตกลงเท่ง วังยอตาพูดมานี่แปลกนัก ทุกนักแต่มากิจ ตีปีหนูจิตมาสู้นาย ยาตีหนึ่งนี่ตัดมาตึงราชวังไพร องค์ใจจะปีสูดดูให้พอรู้ความใน คอยประจำนำโยตามาตัดผี กานานี้จูปราสาทราชวังใหญ่ รุงแจงแจ้งต้องตั้งอำไปนำก้าไต่ขึ้นกราบบาท พอนะน้องราชาจัง องค์ชายนุศาสตร์ไม่แน่ใจในสิ่งที่บอกเล่า ก็เลยอยากจะไปพิสูจน์ดูให้รู้เหตุรู้ผล นางยักษ์ซาตัง โอ้โธ่ ผัวกูเหลือครึ่งเดียว กูไม่เอาแล้ว มันหายไปครึ่งหนึ่ง กูไม่เอาแล้วไปหาใหม่ดีกว่า นางยักษ์ป่ามันก็เหมือนกับสัตว์แหละครับ มันไม่ได้คิดอะไรเมื่อไม่ปรารถนามันก็ทิ้ง ครึ่งหนึ่งขององค์ชายวยราชก็ถูกทิ้งตามเส้นทาง วันนี้นายเปียกนายปูนแก้วเดินทางกลับสำนัก บังเอิญว่านายเปียกเดินมาก่อน ช่วยกัน ช่วยกันฆ่ากันแล้ว อะไรเหรอคะ ไปดูดิพี่อุ่นแก้ว โรยติดแล้วตีนค่อยก็แล้วบ้างไอ้เปียกเออฆ่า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 แล้ว ขา ตายแล้วขาขาดแล้วเหรอเนี่ยฮะเอาข้าก้อยไม่รู้ค่ะ เออ เออ ตอนนี้มองดูปลาปาตา ตอนนี้มองข้าข้างคนกา มองปาปาตาข้าคนกา อาจารย์นานาตารู้ไหม ปีบา ว่าผู้ชายเขาชื่ออะไร นางอนาถกากาดดินอยู่กลางไพร น่าจะนำกลับซาไล พี่น่านำพี่ตำพี่ตี น่าสงสารนะเนี่ยมนุษย์แท้ๆนะมาฆ่ากันอย่างสัตว์ป่าสัตว์ดงอย่างเงี้ยลุกขึ้นพี่สิทำไมต้องไปนอนเองอยู่ไร ยกคืนนี้ก็ฆ่าขาดแล้ว นึกว่าฆ่ามันนะแต่มันเบื่อจ้ะ ไม่ใช่ขาคุณนะขาผู้อื่นมามันนี่ ยกขึ้นมาตี ผมมันฆ่าขาดแล้ว ดึงมันออกไปที่จ้าพี่บุญแก้วดึงก็ไม่ออกไม่เปรตเนียน พี่ทำยังไงอะเดี๋ยวนะ ทูแม่เอ้ยเคยควันข้าเปียกกาดและแต่เลือดไหลแม่เอ้ยตายหรอไม่รอดแล้วและน้องปิ่มใจเออเปียกก้ากาดแล้วคุณจะบ้าด้วยน้องเออระดับไม่นานไม่หรอกขึ้นไหม โอ้น่าสงสารพี่นะเออแม่เอ้ยไม่รอดแล้วและแต่ตับหรอเกี้ยใจกล้ากูเนี่ย พี่รู้ได้ยังไงอะเกียร์ต่อยลังหรือเนียน เปรตนี่ปนนัน โอ้ก็เดี๋ยวมันดูบาดนี่เดี๋ยวควันเปือนตายอาจารย์เราไม่ต้องไปสืบสำคัญว่าศพมนุษย์นี่จะวางทิ้งไว้อย่างนี้มันไม่ใช่หมูใช่หมาฉันจะนำกลับไปสำนักบำเพ็ญกุศลไปตามมีตามเกิดอย่างน้อยก็ได้บุญกุศลค่ะ น้องพิมพ์ใจครับ น้องอย่าตั้มปนันเพราะว่านี่มันเป็นการฆ่าควันขาตะกอนกันต่อเดียวมันนี่เป็นพ้นกรรมจึงเราปล่อยพิษโถ่เอ้ยเราไม่ได้เจตนาอย่างนั้น ตามไปเดี๋ยวนี้พี่บุญแก้วช่วยนำมาด้วยนะนะฉันสั่งนี่ จ้าพุทโธมึงแหละเปียกเทนามใช้เชิด กูกูย้อนให้เปียกแบกต่อเดียว ไอ้เบลอนี่แบกเอา ฮะแบกอะไรนู่นน้องปิ่มใจจัง แบกแบกใจตีนยังเดินไปเลย มันดีเดินหรือมันตายแล้วถ้าตายแล้วก็ก้อยล้านครับ แบกก็ได้ แบกไม่เป็นอ่ะ แบกตอนนี้แบกแบกไม่เป็นปืนก็แบกปลือ ความแบกนี่มาแบกไม่เป็นก็ยกก็แล้วก็ช่วยเขาช่วยช่วยช่วยปลือ ชาติเบลอจึงเบลอไม่เคยตอนนี้แล้วก็ช่วยกันไปนี่แล้วนี่ก็ยกเขา แล้วแบกปลืออ๋อไว้เบลอก็ยกแล้วก็ตั้งบ้าแบกก็ปนานนั่นเลยแบกนี่แบก แบกแล้วไม่รอเดินปลือ นี่เดินไปนี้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  ก็ก็มึงแบกไอ้ตึงวัดตะกูคอยไปฮับหนู ต้องจานนำปาจะไม่ อันนี้ไม่รู้จักใจ นี่นา ท่านใจเมตตานาสงสาร ด้วยไม่รู้ว่าตบเหล่าในองคุมารบุกป่าด้านตึงซาลาตนอ ออกขึ้นไปวันตาจี พ่อพิมพ์ใจ แม่เอ้ยกลับเย็นปนนี้แม่ห่วงใยนะลูก สวัสดีค่ะคุณแม่ ทีหลังอยากกลับไปเย็นลูกเออแม่กังวลรอคอย แม่ขา ลูกมีสิ่งแปลกมาฝากค่ะ สิ่งแปลกไอ้ไรลูกแม่คอยดูแล้วอย่าตกใจก็แล้วกันนะจ๊ะ อ๋อไหนอะลูกนำเข้ามาเลยค่ะพี่คะ อันนี้แม่กานูปีปอบ มันดาไม่รู้ว่าสับใคร แม่กาปีปอบนูไม่รู้ว่าจับใคร เอามากาใจอยู่กลางป่า มันดา นา สงสาร เลือกครึ่งตอนแล้วเพียงร่างกายใช้ป่าดาน ตอนนี้ลูกต้องการตำบีตี ถือว่ามีน้ำใจ ชอบใครลูก หนูไม่รู้ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายคงจะเป็นผู้ชายอยู่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่มี ได้ครึ ถึงไหนอะลูก ครึ่งล่างค่ะ ได้ได้ตั้งตั้งตั้งก้าได้เจ้าอากาศมากันเจีย แหม่มเจ้าอากาศ นี่ไปเอามาแล้วสิลูก พี่เปียกไปนำมาที่จ้า ไปเอามาใจเปียกแหม่มกูแบกว่างมันนี่ฮัดแบกถึงวัดปอน ไม่รู้จะลาดหรือเบลอเปรตหรือปลาดไอ้พี่นี่ ไปยกมาแล้วสิลูก ไปยกมาได้ มึงมึงไปยกมาได้กูขอยกรับไปว่าเอง ไปนะ เออไม่ยกรับไปว่ากูจะได้ตาย เลือดเจือจ้าพุทโธนี่แม่ครับแม่เอ้ยจ้านี่เลยมนุษย์ ค่อยๆยกมาก็ยกไว้อันกูขี้กรานยกแล้วเอาลาวเออ ใจมนุษย์มันได้ชั่วร้ายกันปันนี้นี่มันควันกับไปเลย น่าว่าควันกับไม้ปืนเปียก จะไปฟันยังไงกันด้วยไม้ฟืนน่ะ ควันเพื่อไม้ฟืนเปียก ทำไมปืนเปียกไม่ติดกำควันแหละ เออโตก ถ้าเดี๋ยวจะกูกลุกอย่ามองไงโอ้ไปหลาวไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าปันนี้แล้วลูกเออ ทรัพย์นี้นี่ดูท่าทางว่าจะต้องเป็นทรัพย์ผู้ดีมีสกุลลูกเราแลลักษณะเสื้อผ้าที่ใจร่างกายอ่าก็นั่นจะเป็นอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวลูก แม้จะนั่งวิปัสสนาเลย แม้จะรู้เวทการลูกเออโอ้แม่เอ้ยจ้าพุทโธ แม่ตีโรแลตีแม่จ้าโอ้องค์ใจแม่เอ้ยบาปกรรมแต่จัดปางก้อนแม่อีนางมารมันตามประจนแลที่แลที่ ไม่แลกันที่จี ไอ้ อ่าโรมันก็ใจจิตให้มีสมาธิแลกัน แล้วก็ก็ก็กูแลกันนี่ บนโทรทัศน์ก็แลกันดังเรื่น สอบใครเลยคะคุณแม่ นี่คือทรัพย์องค์ชายไวยราชลูก องค์ชายเจ้าเหรอคะ ดีแล้วลูกก็เป็นบุญกุศลของเธอปิ่มใจ อีกครึ่งนึงนั้นลูกอยู่ที่สำนักวัดน้องแซงคนที่ทำให้องค์ชายสิ้นพระชนชีพคือปิ่มจันทร์นะเธอไปข้อครึ่งนึงมาลูก พี่ขอมาบำเพ็ญกุศลทั้งคู่ของร่างกายเหรอจ๊ะ ไม่ใช่ลูกแม้จะชุบชีวิตองค์ชายให้แม้มีเวทมนต์คาถาชีวตังคือคืนชีวิตผู้ที่ไม่ตึงขาดได้ลูกเอ้ย โอ้ดีค่ะอืม ก็ฉันจะช่วยเหลือชีวิตองค์ชายเป็นความ ดีอันสูงสุดค่ะ เธออาจจะได้เป็นองค์ราชินีลูก โอ้พี่เปียกนำครึ่งนี้ไปเก็บสิจ๊ะ เอาไปแก็บไว้ครึ่งนี้ มึงมึงไปเอาเตะได้แล้วกูยกเอง เหลา ไปนะแม่มทำเพื่อให้เปียกยกที อย่ายกก้องกูไก่ตองกับกูจะได้ตายไอ้เปียกกับไม่โจตองยกไปนี่เออมาเบลออยู่ได้กู แม่มอกเบอร์เด็กตีเร่นนี่มากินอยู่เจ้หัวดแล้ว อะไร มาเบลอได้ เสียรู้เลยครับแบกแก่ตายผมบ่อย มึงมึงอย่าอย่านี่ไปไหนนะโยโยในโลกมุดกูเนี่ย ไปเลยลูกรีบไปข้อท่านอาจารย์ข้อมาโดยดีนะลูกนะอย่าไปพูดไรเขาเขาทำพิษทำชั่วก็เราอย่าไปทอดรูทอดเอ็นเขาคงจะเก็บไปเป็นความลับเลยลูกเออบอกว่าเติร์ดต้องการจะมาเอาสิ่งนี้ลูกนะ
ค่ะหนูลาก่อนนะแม่นะ
ไปพี่บุญเก้าแล้วครับผมลาก่อนไม่ใช่ครับดีเลือเชื่อไม่ใช่เออใส่ลูกชาติหน้าไม่นึกว่าเป็นไปได้ ทีมเบียร์เยทิพอ้าไม่กันแล้วเว้ย มาพิมพ์ใจนี้แต่ไปจากศาลา ออกกานานั้นอยู่ป่า พิมพ์จันนูนาปลันมา ด้วยประสงค์และตบผู้ใจรีบกลีกลา ออกขึ้นมาวันตาแม่จี นูมีน้ำใจแม่กาโปรดเมตตา เหล่านี้แม่ได้สงสาร แม่กาเมตตาที่สงสาร เหล่านี้ลูกต้องการพึ่งพิงสิ่งยิ่งใหญ่ แม่คะ
แม่คะ
เดี๋ยวลูกหนังก้อนมาก็โทษเลยลูกแม่จำมาได้ไหมแม่ เคยเห็นหน้ากลับไกลกลับกล้าลูก
ค่ะ หนูไม่ได้มากราบแม่ที่นานแล้วเพราะอาจารย์ไม่ออกนอกบริเวณวัดค่ะหนูคือพิมพ์จันทร์ยังไงล่ะ
โอ้จ้าพุทโธพิมพ์จันทร์อืมที่กองทานโยคีวัดน้องแจ้งลูก
ค่ะ
ครับก็มาตุระกันนะกี้แล้วครับนะหญ่าแล้วจ้ะ หญ่าให้นำแกงเป็ดว่าเนื้อแล้วจ้ะ เขาแรงเองฮะไล่กว้านมันนักเร็วเว้ย อย่าเสียใจกันเลยท่านี้ก็คิดใจดีเพื่อความปลอดภัยหาละของมึง สามจีเดินก้าวฮอดแล้วฮะ ธุระเลยอย่าลูก
ค่ะ แม่ค่ะแม่มีลูกศิษย์ชื่อพิมพ์ใจสักคนใช่ไหมแม่
มีลูกเออ
พิมพ์ใจนี่ตามปกตินี้ไป เออป่าดงทุกวันใช่ไหม
ใช่และลูกเพราะต้องไปหาพ้นละมากรากไม้เพื่อจะต้องเอ่อเอามาคบมาจันเป็นเด็กดีมีกตัญญู
ค่ะ มีลูกศิษย์ที่ดีก็ดีอย่างนี้
ครับอย่าเสียใจกันเลยตึงปลื้มๆก็ต้องเอาแหละอะไร แล้วใจลูกพบกันมั้งเออกับพิมพ์ใจ
ไม่หรอกค่ะ แม่ขาลูกพูดตรงไปตรงมานะจ๊ะ
อาพูดเลยลูกแม่ก็ชอบความจริง
พิมพ์ใจศิษย์ของแม่ไปเจออะไรแปลกๆมาบ้างไหมแม่
อ่าก็ได้พบทบผู้ชายมาครึ่งหนึ่งให้นั่นแหละ อย่าเชื่อใจกันแล้วเรากล้าเองเราแม่ก็กล้าเอากันแล้วด้าน พี่ทองอย่าพูดสิทำไมมันต้องกู้มั้งเลย กูก็เบียร์ต่อติ้นกูได้มากกว่าเพื่อนอยู่ ใช่ ข้าเบียร์ต่อติ้นกับตื้อดีกาช่วยทำบุญตักบาตรกำบาตรตั้งแต่วันเละเดชเพื่อความปลอดภัยชีวิตจากโลกซ่องมันนี่ ทำบุญเรียบร้อยดิ ไอ้ทำบุญเล่นจีกับปืนกับเมื่อนเลยทำบุญเส้นเมื่อนอะไรปืนอะไรกันนี่ ทำบุญเรียบร้อยแต่ไม่นั้นนอกกี่รุดดิทำนะ กูจีหมดเราได้ก้องแม่แกเท่โรยเรือ ก้องโป๊ไปเรากูจีเอาไหม ตกลงตกลงก็ได้เลยวัดกูเนี่ย ถอดหน่อยถอดวัดกูเนี่ย หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ติดแล้วแล้วที่เดือน ติดร่างติดแม่แก รวยได้เหรอ ปิ่มใจมันไปได้มาแล้วลูกใจลูกปิ่มจัน
แม่คะหนูมาขอจบนั้นนะคะคือว่าหนูได้ทำผิดพลาดไปค่ะแต่ท่านอาจารย์จะชุบชีวิตใหม่ด้วยเวทมนต์อะไรหนูจำไม่ได้แล้ว นะแม่นะ สงสารลูกนะ หนูจะนำศพนี้ไป
ปันนี้เลยลูกแม่นั้นด้วยใจของแม่ส่วนตัวของแม่แม่ให้ลูกแต่ถ้าแม่จะยิบให้ไปยืนให้ไปปิ่มจันเลยปิ่มใจก็ได้มาแม่ไม่มีสิทธิ์ลูกเออ ถ้ารอปิ่มจันให้ปิ่มใจครับตะลูก
โอ้คงช้าละค่ะ
ข้ารอแล้วน้องเออจึงจะไม่ต้องรอกูส่งไอเดียขึ้นไปเกลี่ยพื้นที่แล้ว <laughs> กูประเยอะเลย ก็หลงสั้นแม่แกไม่ทุกที่ลูกเอ้ยต้องเอ้ยอย่าโลนแต่พอเลื่อมเลื่อมเหมือนหลงกูอยู่บนปลายเต็มแล้ว บนเต็มไปเอ้ยอย่าเอาเลยแม่แกมันรุดมาไล่ โอ้ยอยู่ในสอบลูกมุดด้วยฮะสอบแล้วยัง โอ้ยลูกมุดก็เอาไว้หมดเลยนี่หอมแล้วลูกมุดก็หอม มา คอยชี้นำไปวัดไปว่าคอยโอ้ยโชคดีหลายแท่เนาะ เรียบร้อยแล้วแหละ มวยเรียกแบกไว้แล้วนะ ไม่ได้นะลุงนะเธอต้องรอคอยให้ปิ่มใจมาก่อน
โถแม่ขาเห็นใจหนูจ้ะ
ไปน้องไป
แม่ยังไม่ให้อ่ะ
ไอ้เรียกแบกไว้แล้ว
ขโมยเหรอ
อย่างก่อยเล่นไปไปไป
ค่ะนั้นหนูลาก่อนนะแม่นะ
บ้านะที่บ้าไม่บ้าได้แล้วครับผมลาก่อนเลยแม่ครับนะเออลูกเอออย่าเสียอกเสียใจ บอกกับตันโยคีและลูกนะว่าไม่ใจจิตของแม่ครับครับผมลาก่อนกับเตรุ่นไม่ใจโบราวันนะ โยคีและลูกนะว่าไม่ใจจิตของแม่ครับครับผมลาก่อนกับเตรุ่นไม่ใจโบราวันนาน อ่านไปก่อนแม่เออ งอเป็นคนดีมีระยะและมีการความเคารพ รู้เจนจบจัญญาสตรี นี่นาดีนักนะ แม่มีไอ้นมัสการเหล่านี้แต่กลา คอยนำป่าทับผู้ใจ อาสานบายใจมุงซาลาตายโยกี ต่ ปีขโมยมา ออกปิดปาจากับโยกี น้องจานละมันจีใหญ่ ปล่อยเลยตามเลยไม่รู้ทำอย่างไรมุงซาเลยเจ้าตาตะนอ อานันป่าสัจจา หน้าที่พระมหานครอุจเจนี องค์ราชาทศเทพพระแม่เจ้าปิ่นปกา เสด็จลงสู่ท้องพระโรงหลวง เพื่อที่จะรับสั่งราชการกรณียกิจขององค์ราชา ในยามนั้นราชโอรสนุศาสตร์ ได้เข้ามาสู่ในท้องพระโรงหลวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมพระเจ้า เสด็จพ่อกราบถวายบังคม เสด็จแม่ถวายบังคมเออหวัดดีท่านหนุ่ยเด็จพ่อเด็จแม่ไม่ได้ยินเสียงเราอะ ครับ โอ้ ตอนนี้พระจอมภพพระจักรพรรดิ เอาเรื่องกษัตริย์ชาติ สงสัยจะเป็นเอกอัครราชทูตหรือว่าเป็น เอ่อธานุทูตของนครไหนอีกนะเนี่ยหนุ่ยแท่งทำไมเสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ได้มองเห็นเราอะหนุ่ยฮะ แสดงว่า เนี่ยมอมปอมอมแม่อาจจะมีความรักความรักนี่มันเป็นกิเลสหนึ่งที่มองไม่เห็นท่านพูดกับใครอ่ะ ด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมข้อเดชะ ชื่ออะไรเหรอจ๊ะเชื่อหนูนุยหนูนุยครับ คนหลังอ่ะเจงครับ มาจากไหนอ่ะนายหนูนุ้ยจากนครไหนผมมาจากประมาณนครโกตัมพี